ไม่ผู้อยู่หน้าฐานไหนกันนี่ อ่ะแล้วเนาะ ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้เวลาหลายๆขอทีมงานฟ้าหลังฝนจงโชคดี3 2 1ไป ไปไป ดันไปลูก ดันไปลูก
ดันไป
ที่นี่เลย อีกนิดเดียว45 50วางหาง เหมาะ